ช่อง เจ็ด เอช ดี ร่วมกับ Sense Entertainment เสนอ
สวัสดีปีใหม่ครับคุณผู้ชม ประเดิมวันแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันนี้ ตกสิบหยิบล้านมีของขวัญพิเศษมามอบให้ครับ นั่นก็คือความสนุกและเสียงหัวเราะ ที่จะทำให้ทุกคนอารมณ์ดีนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป กับการรวมความสนุกของนักสู้สายฮาที่เคยมาสร้างสีสันให้กับรายการ ซึ่งคนแรกที่มาทีไรเรียกเสียงฮาได้ตลอด ต้องยกให้คุณแจ่มหรือรัศมีแขฟ้าเกื้อล้นครับ
เอาอีกเอาโอ้โหจือปากจือปากเบะปากมองบนเบะปากมองบน โอ้ โห ทำหน้าอย่างนี้ใช่เลยครับปรบมือดังๆกับรัศมีแข
กันนี่นะรู้ว่าตัวเองมีเพื่อนที่เห็นหน้าก็ซวยแล้วก็ยังจะหันหน้าไปทางนั้นอีก ไม่ต้องทำอะไรนี่เห็นหน้าก็ซวยแล้ว
ลุงแจมเฮ้ยลุงแจม
ลุงแจมใคร
ใครอะลุงแจม
ใครคือแจมใครคือแจม
ใครคือแจมอะ
กล้ามา
ใครคือแจม
แม่เดี๋ยวบนเวทีนี้มีใครชื่อแจม
นี่ครับพี่เอ
เอ้าทำไมอะแข
ไม่คือพี่เอไปชื่อหนูเองตอนคือหนูอะจริงๆอะชื่อรัศมีแขก่อนหนูจะมาเปลี่ยนชื่อตอนนั้นทำเรื่องของ
ไม่ไม่เราบอกเขาไม่ได้ตอนอยู่เชียงรายเราชื่อแจม
ไม่เมื่อก่อนอยู่เชียงรายชื่อแจม พอเข้ากรุงเทพแล้วชื่อเจมส์รัศมีแข
ขอวีซ่าอยู่ เขาไม่เปลี่ยนชื่อ
โธ่จริงๆแล้วเราชื่อแจม
ชื่อรัศมีแขเนี่ยแหละก็เรียกรัศมีแขมันจะเป็นอะไรไปพี่
ชื่อแจมแล้วก็มีแฟนเป็นแก่ชื่อโจนัส
ก็ต้องแก่ลงแก่ลงสิ ที่ไม่ได้
เออ
เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นยอยอยอย
โอเค
ยอยอยอ
ขอเชิญพี่ไม้ไทสันกับพี่
ใจเย็นเฮ้ยใจเย็น
มีใครเชิญเจ้าหน้าที่จากสวนสัตว์มาหรือยังอ่ะยาสลบ
ใจเย็นๆแขใจเย็นๆนิดหนึ่งหายใจลึก
ๆแล้วดาวพูดว่า ทำยังไง
โอ้ย โหเรื่องนี้
ไปรายการไหนไม่เคยบอกเลยว่ามี แล้ว ไอ้เนี่ย เนี่ยไลน์มาแล้วเนี่ยไลน์มาแล้ว
การเซ็นเซอร์เสียง
โอ้เซ็นเซอร์เองด้วย
ชอบการเซ็นเซอร์
นี่ดูดเสียงตัวเองด้วย
ๆกลัวกลัวว่าทางเราไม่ดูดเสียงให้เออดูดเอง
โอเคสุดยอดเลยสู้ๆเขาแจม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแข
เอาแล้ว
ยืนอยู่ตรงนั้นนิ่งๆนะเออทำใจให้สบายๆเข้าไว้นะเราเรายืนอยู่เบอร์หนึ่งของสาวๆทุกคนเราก็ต้องสวยสุด
ค่ะพี่เอ
โอ้
คือไม่มีพี่เอเนี่ยนะหนูไม่ได้พังแค่เพราะมันทุบสตูทุบสตูทุบสตูทิ้งไปแล้ว
กลับมาสนุกกันต่อกับตกสิบหยิบล้าน Special เมื่อรัศมีแขโคจรมาเจอนิกกี้ ณฉัตรอีกครั้ง คู่นี้เจอกันทีไรเตรียมบริหารหน้าท้องไว้รอรับรองว่าฮาจนท้องแข็งแน่นอนครับ
เรายังอารมณ์ดีทุกวันเหมือนเดิมไหม
อารมณ์ดีเหมือนเดิมครับ
ครับ
ยิ่งวันนี้เนี่ยอารมณ์ดีเป็นพิเศษ
เพราะ
เพราะว่าในรายการเนี่ยมีผู้หญิงน่ารักน่ารักเยอะมาก นี่ มีน้องเดีย มีมุกดาแล้วก็มีแฟนผมอีกคนนึง
ใครฮะ
นี่น้องแจ่มเมียผมเอง
พูดอะไรน่ะใจเย็นๆนะนิกกี้อย่าไปเชื่อว่าแฟนเขาค่ะเมื่อกี้ยังทักมาอยู่เลยในไลน์คุกกี้คุกกี้ฮิฮิใครน่ะ
นี่พี่เอรายการนี้นะถือว่าวางตำแหน่งได้เหมาะสมมากเบอร์สี่นี่เป็นพี่สตางค์ เบอร์ห้านี่พี่เสงียด
ตำแหน่งเนี้ยไม่เท่าไหร่พี่เอคะไม่เข้าใจเลยว่าทำไมต้องให้หนูมายืนตรงข้ามกับอะไรที่เป็นการกีนีแบบนี้ เราเข้าใจไหมคะคือ แขมาเนี่ยทีมงานไม่ได้บอกก่อนว่าถ้ามีดาราเกรดแซดมาขนาดนี้แขไม่มานะคะ
โอ้ เกรดบีก็ว่าแย่แล้วนะนี่เกรดแซดเลยเหรอ แต่ผมไม่เข้าใจครับพี่เอ
ครับ
เขามารายการนี้ตั้งกี่ครั้งแล้วเขาก็รู้อยู่แล้วว่าชื่อจริงเนี่ยเขาไม่ได้ชื่อรัศมีแข
เขาชื่ออะไรครับ
เขาชื่อแจมที่มี ที่มีสามีเป็นฝรั่งแก่ชื่อโจนัส แต่เขาบอกว่าเขามาครั้งนี้เนี่ยเขาจะเรียบร้อยกว่าเดิมเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งมีแหวนมั่นจากสามีเข้ามา
เอาอยู่ไหน
คุณโชว์แหวนมั่นหน่อยได้ไหม คุณแขครับ
นี่นะทำให้ไก่ตื่นทั้งประเทศ
คุณโชว์หน่อยได้ไหมครับแหวนมั่นครับ
นี่ค่ะแหวนมั่น
นิ้ว
ทำไมแหวนมั่นนี้ทำไม
แหวนมั่นเขาเพิ่งได้มาแต่ล่าสุดนะครับขอโทษนะครับขนาดเพิ่งได้แหวนมั่นมาโทษนะครับพี่เอเมื่อเช้าเนี่ยยังส่งรูปตัวเองให้ผม
ไม่มีพี่ไม่คือแกล้งเป็นรูปของคนอื่น
อ๋อเป็นรูปคนอื่น
เป็นรูปของคนอื่น
แปลว่าเราส่งให้เขาจริงใช่ไหม
ไม่ส่งให้แต่เป็นรูปของคนอื่นไม่ถ้าเป็นรูปคนอื่นอ่ะมันมันก็จะเห็นแต่ถ้าเป็นของแขเหรอคะมือถือเรียงกันสิบเครื่องก็ไม่พอค่ะ
คนบ้าอะไรถ่ายรูปตัวเองแก้ผ้าไว้ในมือถือ
ไม่มีไม่ได้ถ่าย
ฮะ
ไม่ได้ถ่าย
ได้เดี๋ยวโพสต์ลงไอจีแน่
ไอ้นี่ โพสเลยมันมันไม่ใช่ฉัน
ทำไมเราไม่ค่อยเต็มเสียงมัน
ฮะ มันไม่ใช่หนูอะพี่มันแบบเป็นเรื่องไร้สาระอะพี่เอหนูไม่ได้ถ่ายรูปตัวเองแล้วไม่มีอะทำแบบนั้นอะพี่เอ
ทำไมตาเราลอกแรกอย่างนั้นอะ
หรือว่าหนูจะส่งไปจริงๆอะพี่
<laughs>
มันบอกแขส่งรูปให้มัน
อ่า
มันก็ส่งมาให้แข
เอาพอเราส่งรูปไปปุ๊บเขาส่งอะไรกลับมา
เขาส่งมาปุ๊บเรานั่งดูเอ้าทำไมส่งเมล็ดธัญพืชมาวะเราก็ซูม แบบ เดียว
รัศมีแขน้องเขากลัวนี่
แขเข้าใจค่ะเพราะว่าแขเนี่ยคือคู่แข่งเบอร์หนึ่งของน้องเลย น้องเปรี้ยวนี่ระบำมารใช่ไหมคะ มารระบำค่ะ แต่นิกกี้หนูกลัวถูกแล้วเพราะแล้วน้องเนี่ยเขาไม่กล้าพูดพี่เอ
ทำไมครับ
เขากลัวนิกกี้เหมือนเวลาหมาที่แบบแบบเราผ่านหน้าบ้านแล้วหมามันวิ่งมากัดนั่นแหละความกลัวของน้องที่มีต่อนิกกี้
อันนั้นคือน้องคิดจริงๆเหรอ
ใช่
หรือใครคิด
น้อง
ฮะแป๊บนึงน้องหรือแข
ก็ได้
ดูเหมือนจะมีความแค้นส่วนตัวกันอยู่ตลอดเวลา
โอ้ตลอดรังเกียจ รังเกียจมาก
คุณนิกกี้นี่เป็นคนเฉลยชื่อจริงของรัศมีแขมาโดยตลอด
เขาชื่อแจ่มครับ ชื่อแจ่มนามสกุลฟ้าเกื้อล้นครับแต่ว่าชอบไปโกหกคนอื่นว่าชื่อรัศมีแข
เรียกรัศมีแขแล้วดูน่ารักเข้าใจปะแบบเฮ้ยแขอะไรอย่างเงี้ยแต่พอออกไปอย่างเงี้ยเฮ้ยแจมไม่แจมไม่แจมโอ้โหพี่มันแบบ ใช่คือ โอเค
ตกตกลงฉันเริ่มรู้สึกว่าเธอสองคนเคยรักกันมาก่อน ก่อนที่จะมาเกลียดกันปาน
ดูมีความผูกพันกันมาก่อน
ใช่
หยอก
ก่อนที่จะมาเกลียดกันเนี่ยเขาบอกความเกลียดเนี่ยมันจะทวีคูณกว่าความรักแสดงว่าเธอเคยรักกันมาก่อนใช่ไหม
ครับ
ไม่เคยไม่มี ไม่มีคุณแม่ไม่เคยแตะต้องตัวเลย
ก่อนดิ
นิกกี้เขามีกิริยาแปลกๆค่ะเวลาตอนที่เปรี้ยวจะเลือกอะค่ะ
ไม่คือผมอยากให้เปรี้ยวเขาสู้
ๆไม่
อะไร
รีบกลับบ้าน
ไม่รีบ
อยากให้เปรี้ยวเลือกแล้วก็ตัวเองออกก่อนตกแล้วตัวเองก็กลับ
ไม่มี เปรี้ยวพี่อยากจะบอก ในรายการนี้เนี่ยไม่มีใครหวังดีกับเปรี้ยวเท่าผมแล้ว
เปรี้ยว
จำไว้จำไว้บนโลกนี้มีแค่สามคุณที่รักเปรี้ยวคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณพี่ เปรี้ยวสู้
ถ้าไปเชียร์ผู้หญิงโถแต่หน้า ยังเคลียร์กับแฟนไม่เสร็จเลยนะเนี่ยยังยังบอกว่างอนงอนยังง้อกันอยู่
เอ้าแขนี่ได้แหวนมั่นมาแล้วยังไปคนญี่ปุ่นอยู่เลย
เขาไปดูงานแล้วก็ซื้อของแค่นั้นเอง ไม่ได้ทำอะไรสาบานไม่งั้นให้หน้าดำเชื่อ
คู่นี้ว่าฮาแล้วมาดูนักสู้สายฮาคนต่อไปดีกว่า มารายการตกสิบหยิบล้านของเราบ่อยมากบ่อยที่สุดก็ว่าได้ครับเพราะเธอคือซ้อใหญ่แห่งเซ้นส์ เอนเตอร์เทนเมนต์อุปโลกตนเองให้เป็นภรรยาเจ้าของรายการที่ต้องมาทำหน้าที่ปกป้องสามีและเงินล้านซึ่งการปรากฏตัวของเธอแต่ละครั้งธรรมดาซะที่ไหนจัดใหญ่จัดเต็มจ้างร้อยเล่นล้านเลยทีเดียวครับ
ไปพบกับพวกเขากันเลยดีกว่า มีเสียงลอยมาจากไหนอะ โอ้
คนแล้วกบภูเขาเนี่ย
เอา
เล่นของสูงนะคะเล่นของสูงดูอะไรด้วยดูด้วยดูด้วย
ทำไมฮะ
โอ้ยจะรีบเปิดรายการไปถึงไหนกันดูสิเมียยังแต่งตัวไม่เสร็จเลยอ่ะ ดูสิ
เอาท่านผู้ชมเขารอแล้วนี่แต่งตัวยังไม่เสร็จเหรอ
ยังไม่เสร็จเลยรอแป๊บเดียวก็ไม่ได้ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งนะคะ
แล้วแล้วนี่แต่งเสร็จยัง
ยังเลยยังเหลือเติมปากอีกนิดเติมคิ้วอีกหน่อยสวยค่ะ
อ๋อ
อีกอย่างเหลืออีกอย่างเหลือยังเหลืออีกอย่างหนึ่ง
อะไรคะ
ยังไม่ฉีดฟอร์มาลีน อะไรอย่ามาซี้หน้านะอย่ามาซี้กันนะ
คุยคุยภาษาไทยเถอะค่ะอีฉันงงค่ะ
เดี๋ยวนี่ขาดอะไรเติมปาก
เหลือเติมปากเติมคิ้วอีกนิดเดียวรอเมียก็ไม่ได้อ่ะพี่
อ้าวงั้นเดี๋ยวเดี๋ยว เอาทีมงานเชิญเจ้าหน้าที่จากสถาบันเลย
ต้องใช้สถาบันเลยเหรอคะ
เอ้าแต่งแบบนี้ต้องสถาบันเต็มที่เลยไง
ถ้าเป็นไปได้ขอเป็นมูลนิธิมารับกลับด้วยได้ไหมคะ โอ้ย
ทำไมอ่ะ
ดูสิหยอกเมียแรงตลอดเลยอ่ะและที่สำคัญนะพี่เอค่ะ
ทำไมครับ
เออเอ้า วันนี้ไม่มีนักสู้ประจำรายการเหรอคะ เอ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเมียเนี่ยจะดูแลจะปกป้องเงินล้านของสามีเองค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วคุณจะปกป้องยังไงอะเงินล้าน
หนูก็จะอมไว้ในปากไม่ให้ใครสิ
ไม่ทำไมไหนขอขอท่าอีกที อ้าว โอ้ยถ้าถ้าแบบนี้เอาเหรียญบาทใส่อย่างเดียวก็พอแล้ว
เอาล้านดีกว่าค่ะบาทเดียวนั้นคนตายอมค่ะ
อ๋อ ไม่เห็นทำท่าอมโอ้
รู้หรือยังคะพี่อีทว่า เราสองคนคือสามีภรรยากันค่ะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ ถ้าสามีภรรยาต้องหอมแก้มกันให้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อีทใจเย็นนิดนึงอย่าเรียกสามีภรรยาเรียกเจ้ากรรมนายเวรจะถูกต้องกว่า
คนเราอะถ้าไม่รักกันก็คงไม่หยอกกันอย่างนี้หรอกค่ะ มองโลกในแง่ดีเว้ย
พี่อรชรเป็นไรคะโบท็อกกระตุกเหรอคะ เห็น
ขอโทษค่ะ
เห็นปากคว่ำ
ขอโทษค่ะไม่ฉีดหรอกค่ะบอท็อกซ์ค่ะขอโทษทีธรรมชาติสวยธรรมชาติล้วนๆค่ะ
ฉีดฟอร์มาลีน
คุณแก้มนี้เคยประกวดความงามมาก่อนแบบนี้ส่งไปประกวดได้ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ต้องแล้วค่ะเพราะว่าได้ตำแหน่งมาแล้วมิตรดุสิตค่ะ มิตรดุสิต
คืออะไรอ่ะ
ถูกต้องค่ะชนะใจทุกกงค่ะ
เชื่อค่ะ
ยืนห่างก็ได้ค่ะไม่ต้องชิดขนาดนั้น ห่างก็ได้ห่างก็ได้กล้องมีเป็นตั้งสิบตัวห่างมั่งก็ได้อย่ากล้องไหนก็จับได้
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
หึงหึง
หวงจังเลย อุ้ยดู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 
เอาเป็นไรฮะ
เออท้องค่ะ
ตั้งครรภ์อย่างเงี้ยเหรอฮะ
ค่ะเอาพี่เอยังไม่รู้เหรอก็ไปคลินิกด้วยกันก็รู้อยู่ว่าเลือดไม่มาสองขีด
เดี๋ยวนะคอกนี้มีกี่ตัวนะ
ประมาณเจ็ดตัว พี่เอ พี่เออย่าพูดคำว่าคอกสิต้องเรียกว่าลูกเราแฝด
อ่านี่นี่ท่านี้เห็นไหมไง
ได้ไหมได้ไหม
อยากให้คุณอรชรทำให้ดูสักนิดนึง
ได้ไหมคะคุณพี่ค่ะ
ใจก็อยากจะทำแต่อีกอย่างหนึ่งเพราะว่าใส่ชุดเจ้าหญิงอยู่เจ้าหญิงคงไม่กล้าทำแบบนี้ ขอเวลาแป๊บได้ไหมคะพี่เอ
ฮะ
แกะตะขอให้หน่อยสิ
แกะตะขอ
มันทำยังไงมันทำยังไงอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องกินกัน
อ๋อ นี่คุณเตรียมชุดนี้มา
โอ้
เมียเจ้าของรายการยังไงก็ต้องเต็มที่ music
เบย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
พักความสนุกไว้แค่นี้ก่อนความน่ารักของคุณอรชรยังมีให้ชมกันอีกเยอะกลับมาติดตามช่วงหน้ากับตกสิบหยิบล้าน Special ครับ ตกสิบหยิบล้าน Special กลับมาเสิร์ฟความฮากันต่อแล้วครับคุณอรชรเชิญยิ้มถือเป็นอีกหนึ่งนักสู้สายฮาที่มาสร้างสีสันให้รายการของเราบ่อยๆที่มาบ่อยไม่ใช่เพราะอะไรก็จะมากีดกันสาวๆจากพิธีกรหนุ่มตีใจดีสายเปย์คุณเอวราวุธของเรานั่นเองครับ
ของรายการ
เดี๋ยวครับท่านผู้ชมเดี๋ยวสักครู่นะครับทำไมในสตูผมมีกลิ่นธูป วันนี้ไฟมันไฟมันดูไม่ค่อยสว่างหรือเปล่าครับท่านผู้ชมครับ ทำไมทำไมผมรู้สึกมันมืดมืดมัวมัวขมุกขมัวอะไรก็ไม่รู้ เออ
ลักษณะว่าพี่เอเนี่ยสัมผัสได้เหมือนมันมีมวลสารเหมือนมีสัมภเวสีผีคอยคุ้มครองอะค่ะ
ผม
ที่หลังอะพี่เอหัดทำบุญไว้บ้างนะคะจะได้ไม่มีวิญญาณแบบว่ามาสิงสถิตแบบนี้ค่ะอย่าคิดมากสิ ช่วงนี้หายหน้าหายตาไม่ค่อยได้มาเพราะว่าไม่อยากมาบ่อยพอมาบ่อยรายการนี้บ่อยเกินไปก็ตกเป็นข่าว อ๋อ คุณพ่อคุณแม่โกรธมากเลยอะค่ะ
โกรธยังไงฮะ
โกรธเลยสิคะก็คนนู้นแซวคนนี้แซวหาว่าชอนนี่เป็นแฟนกับพี่เอ ค่ะ เราก็ไม่รู้จะแก้ตัวไงเพราะเราสองคนอะก็เล่นกันเกินไปอะค่ะ คิดถึงค่ะ
วันนี้มาอีกครั้งหนึ่งรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะวันนี้พูดได้เลยตรงนี้ว่าไม่ได้มาป้องกันเงินล้านนะคะแต่มาป้องกันไม่ให้ใครมาแย่ง พี่เอค่ะ พี่เอมองตลอดเลยเขินเนาะ
ครับเลือกเลขหกครับ
เลือกหมายเลขหก
ใช่ครับ ผมชอบดอกไม้ครับ
ได้ยินไหมผู้ชายบอกว่าชอบอย่าหึงนะ
คำถามแรกเริ่มที่คุณอรชรนะครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับมนุษย์
คน
ถูกต้องครับคน เราเป็น
คนค่ะ คนแต่คนไม่ค่อยทั่วแป้งไปทางกะทิไปทางได้แค่นี้ค่ะ
อืม เอาล่ะประเดิมได้สวยสำหรับคุณอรชรมาต่อกันที่เกรซพลเลยครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ คนที่มีคุณความดีคนที่มีคุณธรรม
คนดีครับ
ถูกต้องครับคนดี มาต่อที่คุณอรชรครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ คนทำผิดอาญาอาชญากร
คนร้าย
ถูกต้องครับคนร้าย
คนร้าย ร้ายเพราะรักเธอ คำถามไม่ระแวงระแวงนู่นน่ะ ทุกคนยังไม่รู้จักใช่ไหมคะเดี๋ยวขอแนะนำตัวอีกสักครั้ง ดิฉันขอใช้สิทธิภรรยาเจ้าของรายการ มาปกป้องเงินล้านของสามี ของดิฉันค่ะ โอเคนะคะ
เป็นสามีเขา
เดี๋ยวเดี๋ยว เออดอกดอกมันหล่นเลยครับ
อะไรนะคะ
ดอกไม้มันหล่นลงมาเลยฮะ
หรือพี่อยากจะได้สักดอก วันนี้หนูอยู่ห่างไกลพี่เอมากเลยนะคะ
ครับ
และที่สำคัญเพชรหอมอ่ะเฮ้ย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 
ทำไมอ่ะ
พี่เอ แม่แล้วเป็นนักข่าวด้วยเดี๋ยวเป็นข่าวเดี๋ยวเป็นข่าว เดี๋ยวเป็นข่าวเดี๋ยวเป็นข่าวประเด็นเจ็ดสีเดี๋ยว ที่หลังพี่เอเวลาแขกรับเชิญมาอย่างเงี้ยเน้นเน้นหน้าตาแบบนี้เน้นอย่างนั้นไม่เอานะคะ
กลัวใครเป็นพิเศษไหม
โอ้กลัวกลัวเนี่ย
เออ ขอโทษนะคะ เวลาเขาถามเราต้องดูให้รอบก่อนค่ะไม่ได้หันมาทางนี้
อ๋อแต่ที่กลัวที่สุดเลยนะคะก็คือกลัวคนนู้นนะคะ
บิ๊กเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
กลัวว่าจะใจอ่อนนะ
ฟิล์มพี่ขอขอบคุณน้องฟิล์มมากเลยนะคะ
เรื่อง
ที่เอาเลือกน้องบิ๊กเป็นคนแรกเพราะว่าถ้าบิ๊กตกไปพี่จะได้สบายใจขึ้นอีก พี่กลัวพี่เอหึง
วันนี้ขอขอบคุณน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอยข้าวโพดอบกรอบตาทวิสโก้วาสลีนอาหารเช้าซีเรียลโฮเกรนเนสเล่โกโก้ครันช์แบรนด์วีต้าเบอรี่และยาจุดกันยุงเรนเจอร์สเกลครับ